วันนี้ จะมาเปิดเผยความจริง เกี่ยวกับสมณศักดิ์ของพระมหาเถระ ที่ พระราชาทรงแต่งตั้งว่าสอดคล้องกับพุทธวจนะ ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกหรือไม่ อยากจะนำเสนอในภิกขุสูตรอังคุตตรนิกาย สัตตกนิบาต ว่าด้วยอปริหานิยธรรมของภิกษุ คือธรรมที่ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมของภิกษุ จะมีอยู่7ข้อนะ จะขอลัดมาที่ข้อนี้เลยว่า ดูก่อน ภิกษุทั้งหลายขออภัยว่าภิกษุทั้งหลายจัก ยังสักการะเคารพนับถือบูชาภิกษุผู้เป็นเถระ เป็นรัตตัญญูบวชมานานเป็นสังฆบิดร เป็นสังฆปรินายก และจักสำคัญถ้อยคำแห่งท่านเหล่านั้นว่าเป็นถ้อยคำอันตนพึงเชื่อฟังเพียงใด ภิกษุทั้งหลายพึงหวังความเจริญได้แน่นอน ไม่พึงหวังความเสื่อมเลยเพียงนั้น ตรงนี้จะเห็นได้ว่า พระพุทธองค์เนี่ย ทรง ให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยเคารพนับถือสักการะ พระเถระที่มีคุณธรรมนะเป็นผู้ดูแลสงฆ์ที่ศัพท์ว่าสังฆบิดรหรือว่าสังฆปรินายกเนี่ย ทีนี้พระราชาพระองค์ทรงแต่งตั้ง พระเถระที่มีคุณธรรม ขึ้นมาปกครองสงฆ์ดูแลสงฆ์เนี่ย ก็ ไม่น่าจะผิดพุทธวจนะนะไม่น่าจะไปอ้างว่า ยศ ของพระเถระ พระพุทธเจ้าไม่เคยบัญญัติไม่มีในพุทธวจนะ นะแต่ที่อ่านให้ฟังในสูตรนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะพอ สอดคล้อง กับพระราชาที่ทรงแต่งตั้งยศของพระมหาเถระให้ดูแลสงฆ์นะก็เพื่อเป็นไปเพื่อความเจริญแต่ถ้าไม่มีล่ะถ้าพระราชาไม่ทรงแต่งตั้งล่ะอะไรจะเกิดขึ้น ท่านทั้งหลาย จะเชื่อ ในสิ่งที่พระรูปหนึ่ง พูดไว้ หรือจะเชื่อในพระไตรปิฎกที่อาตมาได้อ่านให้ฟัง เจริญธรรม